ก็ ครับ กำลังเช็คคุณภาพน้ำยาแอร์นะครับว่า เวลาทำงานอยู่กลางแดดร้อนๆหรือว่ารถติดรถจอดแช่อยู่กลางสี่แยก ความเย็นจะเป็นยังไงมั่งนะฮะเพราะว่า เชียงใหม่มันเป็นเมืองที่อาจจะไม่ร้อนมากแต่รถ ที่ใช้งานนะครับก็ อยู่ในจังหวัดอื่นนะอากาศค่อนข้างร้อน อย่างลำปางเนี่ยค่อนข้างจะร้อนมาก ลำปางนี่ปกติก็ประมาณ42องศาเนาะเชียงใหม่วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการเทสน้ำยาแอร์ของผมนะของที่ร้านเนี่ย ที่ร้านจะไม่มีการ ล้างแผง นะฮะจะไม่มีการล้างแผงด้วยน้ำยาล้างคอยต่างๆฉีดน้ำแรงดันสูง นะครับ ให้แผงเปียกๆนะฮะแล้วก็มาวัดค่าน้ำยาแอร์เพราะว่ามันจะได้ค่าที่ high ต่ำ ยี่ห้อไหนก็มาแล้วแต่นะจะน้ำยาจีนอินเดียมาเลเซีย ญี่ปุ่นอเมริกาแล้วแต่ high ต่ำหมด ถ้าช่างบ้านเรายังล้างแผง นะครับ ฉีดน้ำแรงดันสูงเอาลมเป่า นะฮะ ก็จะได้ค่าการทำงานของ High Pressure ที่ต่ำมันก็เป็นค่าที่ไม่มาตรฐานอยู่ดี นะฮะวันนี้เราทดสอบกันกลางแดดนะฮะวันนี้อุณหภูมิ นะฮะอุณหภูมิอยู่ที่ 48 นะฮะกลางแดดที่ตอนยืนถ่ายตอนนี้48 ในรถเย็น 7.6 องศา48 นะฮะ48 เย็น 7.6 เดี๋ยวเราไปดูด้านในครับ ในรถตอนนี้ที่มองผ่านกระจกเข้าไปนะฮะ อยู่ที่ 41.5 นะครับ ความเย็นจากช่องลมได้อยู่ 7.6 องศานะครับ 7.6 องศา นะฮะ High Pressure นะฮะดู High Pressure กัน High Pressure อยู่ที่107 100 190 200 นะครับ High Pressure อยู่ที่190 200 นะฮะ190 200 นะฮะก็โอเค Low ก็อยู่ที่ประมาณ30นะอยู่ที่30นะก็ทดสอบกันแบบนี้นะฮะทดสอบกันง่ายๆแบบนี้เลย นะ ทดสอบกันง่ายๆเลย High ก็อยู่ใน rate ประมาณ200เดินเบาอยู่กลางแดดนะฮะ กลางแดดเดินเบาอยู่200 low อยู่30นะ low อยู่30นะรถจอดกลางแดดแบบนี้นะครับ นะจอดกลางแดดปิดฝากระโปรงนะฮะปิดฝากระโปรง เอาทดสอบกันก็เอากลางแดดร้อนๆเลย นะฮะ ในร่ม กลางคืนฝนตกนะฮะพวกนี้นี่ แล้วเรามาถ่ายคลิปถ่ายอะไรให้ วันนี้เราเห็นแล้วนะฮะว่าตอนนี้อยู่ที่50ข้างนอกนะฮะ ตัวนี้จะมองไม่ชัดละ ความร้อนก็อยู่ประมาณ50องศานะ50องศา นะแต่ที่ผ่านกระจกเข้าไปในรถก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่น้ำยาแอร์ที่ใช้นี่โอเคเลยนะฮะเดินเบากลางแดดอยู่ที่200แอร์ตัดต่อดีนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในรถครับ อันนี้ตัววัดด้านในรถนะครับ ความร้อนจากแสงแดดที่เข้ามาในรถก็ 42.6 นะฮะ 42.6 องศา ข้างนอกนี่ความร้อนจากแสงแดดอยู่ที่ 50 นะฮะ 50 นะ ฉะนั้นคือหน้าปัดคอนโซลรถพวกนี้ก็ความร้อนก็อยู่ในระดับ 40-50 องศาทุกคันนะครับเวลาใช้งานจริง ในรถก็เย็นที่ 7.8 นะครับ 7.8 ก็เป็นการทดสอบน้ำยาแอร์ตอนกลางวันนะฮะในวันที่แดดร้อนๆนะครับ นะฮะวันที่แดดร้อนๆ นะฮะเห็นนะฮะ โอเคแอร์ตัดต่อดีทุกอย่างนะครับแอร์ตัดต่อดีทุกอย่าง ก็ โอเคนะครับ ก็บอกเล่าเรื่องราวการ ใช้น้ำยาแอร์คุณภาพดีๆนะครับ ที่ร้านก็ วันนี้เราก็มั่นใจในคุณภาพของน้ำยาแอร์KLEAนะครับ KLEA นะฮะอุณหภูมิภายนอกจะสูงถึง50องศาในรถก็เย็นได้ 7.8 นะครับ นะเย็น 7.8 นะที่ร้านเราก็เป่าทำความสะอาดแผงแอร์ให้นะครับ เป่าทำความสะอาดแผงแอร์ให้ แล้วก็ใช้น้ำยาแอร์คุณภาพดีๆนะฮะ นะครับใช้น้ำยาแอร์คุณภาพดีๆงานก็ออกมา จอดเดินเบาสู้แดดได้ทุกครั้งครับผม นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องราวของการ ทดสอบน้ำยาแอร์นะครับก็ ทำกัน ชัดเจนทุกขั้นตอนนะครับทุกขั้นตอน แผงต้องแห้งด้วยนะเดี๋ยวไปดูครับ แผงแห้งนะครับไม่ได้ราดน้ำไม่ได้อะไรเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าไปล้างแผงมาก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เอามาประกอบมาใส่นะครับ ซึ่งแผงยังมีความชื้นยังมีการเปียกน้ำอยู่นะครับ ซึ่งพวกนั้นเนี่ยมันเป็นการ ให้ค่าที่ ไม่ตรงตามการใช้งานนะครับ แห้งนะครับ ทั้งสองฝั่งแห้งหมดนะครับโอเคนะครับ แห้งสะอาด เป่าแล้วนะครับโอเค นะฮะ โอเคครับผม ก็ ชัดเจนทุกขั้นตอนนะครับ ตรวจสอบได้นะครับ นี่ก็ 50 กว่าองศานะครับรถ 53.2 ในรถก็ 7.4 องศานะครับ High pressure อยู่ที่เรท200 นะครับปิดฝากระโปรง 200 โลก็ 30 ครับผม ก็ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ ถือว่าเป็นการได้บอกกล่าว ให้รู้ทักษะในการ เช็คคุณภาพน้ำยาแอร์นะครับผมก็ใช้ประสบการณ์ผมในการคัดสรรอะไรที่มีคุณภาพดีนะครับเพื่อ มาเลือกใช้กับรถทุกคันที่มาใช้บริการที่ร้านนะครับก็ ถือว่าเป็นการได้รับการแนะนำ บอกต่อ เรื่องคุณภาพน้ำยาแอร์มานะครับก็ ทางภาคกลางมีหลายร้านที่เลือกใช้นะครับแล้วก็เขาแนะนำมาให้ผมก็เลยมีโอกาสได้ใช้น้ำยาแอร์คุณภาพดีๆของ KLEA นะครับของญี่ปุ่นก็เลย ทดสอบให้เพื่อนช่างด้วยกันนะครับและผู้ใช้รถทุกคันนะครับได้เห็น ประสิทธิภาพของการทำงาน นะฮะ ฝากนะครับ KLEA ช่างเก่ง มั่นใจดีใช้ได้ ลองเลย
เยี่ยม